สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมผู้ฟังสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำด้วยจ้าสาวสีเมืองเลยค่ะ
ครับผม บ่าวโจ้ดีไซน์ครับ
วันนี้ก็จะมาขอแสดงความยินดีนะคะ กับบอยศิริชัยหัวหน้าของใจเกินร้อยนะคะ
ครับผม
พี่น้องที่ได้รับรางวัลค่ะ
ครับ
จากทางด้านสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามค่ะพี่น้อง
ครับผม
สวจ.มหาสารคามสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคาม โดยคณะอนุกรมการส่งเสริมคุณธรรมจังหวัดมหาสารคาม ขอแสดงความยินดีกับนายผู้การปุริสายบอยศิริชัย บอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อย เป็นคนดีสีจังหวัดมหาสารคามประเภทประชาชนค่ะ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสากตัญญูกระทำความดีและคุณประโยชน์เพื่อส่วนรวมจนเป็นที่ประจักษ์
อื ม
เป็นแบบอย่างและเป็นที่ยอมรับของคนในชุมชน องค์กรและสังคม เหมาะสมแก่การยกย่องเชิดชูเกียรติ #คนดีสีจังหวัดมหาสารคาม อันนี้บอสบอยก็ได้แชร์โพสต์ของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามออกมาเนาะว่าขอบ
ครับผม ครับผมแล้วก็ใช้แคปชั่นบอกว่า
ค่ะ
กราบขอบพระคุณสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามและท่านคณะกรรมการรางวัลคนดีศรีจังหวัดมหาสารคามทุกท่านครับ
ค่ะ คือเราก็จะได้เห็นที่บอสบอยศิริชัยค่ะ
อืม
พี่น้องได้นั่งอยู่ที่ทำงาน
ครับผม
ที่ทำงานที่อยู่หมอลำใจเกินร้อยนะ จะเป็นห้องของบอสบอยศิริชัยเอง ก็จะได้เห็นเลยว่าโล่รางวัลต่างๆมากมายนะคะ
อืม
การันตีมากด้วยความสามารถค่ะพี่น้อง
ครับ
เพราะว่าเราก็ได้เห็นคลิปหนึ่งของน้องอาร์ตนะคะ ที่มีสื่อไปสัมภาษณ์และน้องอาร์ตก็อยู่ที่บ้านใจเกินร้อยก็พาไปนั่งคุยกันอยู่ที่ห้องทำงานพี่ชายนั่นแหละ แต่ว่าขออนุญาตแล้ว
อืม
แล้วก็พาส่องนะคะ ความเขาเรียกว่าความขยันความมานะอดทนของหัวหน้าใจเกินร้อยที่ได้รับรางวัลมากมาย
อือฮึ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรางวัลค่ะพี่น้องที่
ครับ
เป็นรางวัลที่สมควรที่จะได้จริงๆ เพราะล่าสุดก็ปิดฤดูกาลใจเกินร้อยไปพี่น้องซื้อที่ดินถวายวัด
อืม อ๋อใช่ใช่
ก็เป็นกุศลเป็นจิตอาสานะอันนี้นะคะแล้วก็ในหลากหลายงานเลยค่ะที่เป็นงาน
อือฮึ
ด้านช่วยกันด้านอาสาอย่างเงี้ยค่ะบอสบอยศิริชัยก็ร่วมด้วยทุกงานนะคะ
ครับผม
สมควรอย่างยิ่งที่จะได้รับรางวัลนี้เนาะ
ใช่ครับเห็นล่าสุดนี่ไงจะมีกฐินนี่
ค่ะ ค่ะ
กับคุณแอนอรดีใช่ไหม
ค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นของโรงเรียนค่ะ โรงเรียนศรีกระนวลวิทยาจังหวัดขอนแก่น
อืม
ก็ไปช่วยทางด้านจังหวัดของแฟนด้วย
ครับ อ๋อ
แล้วก็จังหวัดตัวเองก็หลากหลายโครงการที่มีก็เหมือนกันค่ะ ร่วมด้วยทุกงานเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็
ครับผม
ส่วนตั้งต้น รับเงินที่สมทบร่วมบริจาคอะไรเงี้ยก็ทาง AB เนี่ยทางคุณบอยกับคุณแอนเนี่ยคือตั้งต้นไว้อยู่แล้ว
อือฮึ
ไม่ว่าจะงานไหนๆก็คือตั้งต้นให้ก่อนอยู่แล้วนะคะเป็นผู้ที่เริ่มเงินตั้งแต่ต้นแรกเลยค่ะ
ครับ ครับผม
อันนี้ก็เป็น เรียกได้ว่าพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสาของจริง แล้วก็กตัญญูก็คือกตัญญูกับบุพการีญาติพี่น้องเนี่ยค่ะพี่น้อง
ใช่ครับ อืม ครับผมและคู่นี้ก็เป็นเขาเรียกว่าคู่บุญคู่บารมีจริงๆตั้งแต่คบกันมาอยู่ด้วยกันมาเนี่ยก็เดินสายด้วยกันเดินหน้าทำบุญกันตลอดเนาะ
ค่ะ ใช่ว่างไม่ได้
เราเห็นกันอืม
จะไปทำบุญไม่ว่าจะไปทางจิตอาสาก็คือไปที่เรือนจำกลางขอนแก่นนะคะพี่น้องได้ไปมอบความสุขไม่ไปมอบเสียงเพลงเพื่อที่จะบำบัดจิตใจของผู้ต้องขังแล้วก็ร่วมบริจาคเป็นจำนวนเงินตั้งต้นนะคะก็คือ
ใช่ครับ ครับผม
20,000 แล้วก็มีแฟนคลับ FC ร่วมกันได้เป็นแสนค่ะสำหรับวันนั้นเนาะ
อืม ครับผม อ่ะแล้วก็มาส่องคอมเมนต์กันหน่อยดีกว่าพอคุณบอยศิริชัยนะครับได้รับรางวัลเนาะแล้วก็แชร์ออกมาทางหน้า Facebook บอยศิริชัยนะครับคอมเมนต์แรกก็มาเลยครับผม
ค่ะ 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 ภรรยาคนสวย
แอนอรดีนะครับผมบอกว่าสุดยอดเก่งที่สุดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
น่ารักมาก
คู่นี้เขาจะแบบ อันนี้กันอยู่แล้ว support กันแล้วก็คอยเป็นกำลังใจเป็นพลังบวกให้กันอยู่แล้ว
ใช่ครับ อืม
ไม่ว่าจะทำอะไรนี่แหละถ้าคนที่รักเราชมเรานะเราจะยิ่งปลื้มยิ่งกว่าเนาะแต่ว่าคนอื่นชมเราก็ปลื้มนะแต่ว่าเมื่อคนที่รักเราชมเรามันก็ยิ่งปลื้มไปใหญ่
ครับ ใช่ครับ จริง
จริงๆคุณแม่ก็ไม่น้อยหน้านะคะ
จริง อือหือ
คุณแม่แตนแม่ยายก็บอกว่าเก่งเนาะลูกเขยค่อยยินดีด้วยจ้าแม่แตนนะคะอันนี้แม่แตน
อื มครับผม ครับผมแล้วก็น้องอาร์ตนะครับผมอาร์ตอรรถชัยนะครับใจเกินร้อยก็บอกว่ายินดีด้วยครับอืม
ค่ะ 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 หลายคนเลยเนาะมาแสดงความยินดี
เยอะมากคอมเมนต์เยอะมากคอมเมนต์เกือบพันแล้วตอนนี้นะ
ใช่
เยอะมาก
เยอะมากจริงๆสำหรับแฟนคลับ FC แล้วก็ศิลปินด้วยกันเองนะคะก็คือมาแสดง
ครับ
ความยินดีกับทางด้านบอสบอยศิริชัยเยอะเลยนะคะเราก็สองคนนะคะแอดมินก็ขอร่วมอวยพรแล้วก็ขอร่วมแสดงความยินดีกับ
แสดงความยินดีด้วยครับ
บอสบอยในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ครับผม
ส่วนมากมันจะติดคำว่าอวยพรเนาะบอสโจเพราะเราอวยพรวันเกิดบ่อย
อือฮึ
แล้วพูดถึงวันเกิดนะคะ
ครับ
6 กันยายนก็เป็นวันเกิดของน้องแอนอรดีนะคะวันเกิดที่
ใกล้แล้วนะเดือนหน้านี้เอง
ใช่ค่ะเดือนหน้านี้เองนะคะแล้วก็เป็นเปิดตัวโรงแรมของ The Boss Green ด้วยนะคะพี่น้องสำหรับงานนี้ก็คือมีไลฟ์สดกลุ่มปิดค่ะที่เป็นกลุ่มปิด
อืม อือฮึ
Happy Birthday แอนอรดีนะคะบัตรราคา
อ๋อ
129 บาทค่ะพี่น้องใครที่ยังไม่ซื้อบัตรซื้อตั๋วก็ยังซื้อทันเนาะค่ะแล้วก็เห็นว่าในวันนั้นนะคะจะมีปล่อยเพลงที่ซอแอนอรดีนะคะได้ร่วมทำกับค่ายท็อปไลน์วันนั้นด้วยที่เป็นทั้งเพลงที่แต่งขึ้นมาใหม่แล้วก็เป็นเพลงที่
ครับ ครับ อืม
cover
ครับ
ในใจอยากได้2แล้วก็ อะไรนะ4 นาทีคือสีมีแห้งเนาะค่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือวันที่26
อืม
สิงหาคมที่จะถึงนี้ค่ะพี่น้อง
ครับ
เพลงจันทานจันทาก็จะปล่อยออกมาแล้วนะคะช่อง
เป็น
YouTube Top Line ค่ะ
อ๋อเป็นเพลงคู่ใช่ไหม
ใช้เพลงคู่ของบอสบอยศิริชัยแล้วก็ซอแอนอรดีพี่น้องก็วันที่
คู่
26 นี้ก็ใกล้แล้วอย่าลืมไปรับชมกันเยอะๆเวลานะคะ 5 โมงเย็นค่ะพี่น้องเลิกงานมาดูได้เลย
ครับผม ใช่ครับอ่ะสุดแล้ว
ทั้งสองคนคือตั้งใจทำงานมากเลยนะ
อ๋อโอเค อ่า ครับผม
สำหรับ แสดง MV ก็ไปถ่ายทำกันแล้วก็ต้องขอบคุณพ่อเปียระเบียบวาทศิลป์นะคะที่ร่วมมาเป็นพ่อของนางเอกก็คือน้องแอนนะคะ
อืม ครับผม
และงานวันนี้ค่ะบ่าวโจ้
อ่ะ ครับผมงานวันนี้วันที่ 21 ใช่ไหมสาวสีเป็นงานฉลองวันคล้ายวันเกิดนะครับผมเป็นงานของ
ค่ะ
AB นะครับอยู่ที่บ้านบอนะครับอำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และงานวันที่ 22 นะครับผมก็เป็นงานของ AB นะครับ
ค่ะ
เป็นงานคอนเสิร์ตหน้าวัดปทุมทองนะครับผมอยู่ที่อำเภอโพนทรายจังหวัด ร้อยเอ็ดครับผมวันที่
ค่ะ
24 นะครับผมเป็นงานเลี้ยงภายในอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย
อืมไปแล้วภายในอ่ะพี่น้อง
26 นะครับ 26 เป็นร่วมงานประกาศผลรางวัลนาคราชอวอร์ด
อ๋อ
AB ไปด้วยกันที่
ค่ะ
บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนนะครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ
ค่ะ แล้วก็มีสองงานใช่ไหมวันนี้
มี2 งานแล้วก็เป็นงานที่ 2
ร้านบิ๊กฟู้ดสะพาน4ค่ะ
ครับผมที่
อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะ
ครับ
วันที่27ก็ร้าน เขาอ่านว่าฟินโซนค่ะ
ฟินสโตนครับฟินสโตนนะครับผม 168 อยู่ที่
168นะคะที่อมตะนครอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะ
ชลบุรีครับแล้วก็ 28 นะครับเป็นงานสีสันอาหารอร่อยสำโรงใต้แฟร์นะครับผมอยู่ที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการครับวันที่ 30 นะครับวันสุดท้ายของเดือนสิงหาเนาะ
ค่ะ
30 อยู่ที่ร้านฟิกคลับนะครับผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ
ค่ะ
สามารถติดต่อคิวงานได้หรือเข้าไปเช็คคิวงานได้เลยนะที่หน้าเพจของคุณแอนอรดีแฟนเพจนะครับผมสามารถติดต่อคิวงานได้ที่คุณไก่โต้งนะครับผมที่เบอร์ 0962654423 นะครับ
ค่ะแล้วก็วันที่ 26 ที่ว่าได้ไปร่วมงานอวอร์ดนะคะเพราะว่าทั้งสองคนนี้ได้รับรางวัลนะคะ
อือฮึ อืมอืม เอาเหรอ
ใช่ค่ะก็เป็น
อืม
ความภูมิใจนะคะของบ้าน AB ขอแสดงความยินดีกับบอยศิริชัยและแอนอรดีนะคะรับรางวัลนักร้องดาวรุ่งชายหญิงยอดเยี่ยมแห่งปี
ครับ อืม
กับงานประกาศผลรางวัลนาคราชอวอร์ดครั้งที่ 6 รางวัลเกียรติยศของคนบันเทิงจัดโดยบริษัทดาราอินไซต์ทีวีจำกัดนะคะเวลานะคะก็คือบ่าย2ถึง5โมงเย็นนะคะที่สถานที่ที่แจ้งไปก็คือบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนนะคะนี่ทั้งซอแอนก็ได้นะคะแล้วก็มีประกาศด้วยนะคะ
ครับ ครับ อื
ได้ทั้งสองคนเลยนะคะก็คือเหมือนไปงานคู่อะ
ม ครับผม อืมอืมอืมไหนขอดูหน่อย
<laughs> ก็ได้ทั้งสองคนเลยค่ะ
เพิ่งเห็นนะนี่
ค่ะ
นาคราชอวอร์ดนะครับโอ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยเนาะ
้ ครับผม
วันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นวันที่ดีนะได้รับข่าวดีว่าทางด้าน
อ๋อแอนอรดีก็จะได้รับแบบว่าคุณแอนอรดีรับรางวัลนักร้องดาวรุ่ง
หญิง
ดาวรุ่งลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยมแห่งปี
ค่ะ ค่ะ
บอยศิริชัยก็เป็นนักร้องดาวรุ่งลูกทุ่งชายยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับผมอ๋อแสดงว่าคุณบอยศิริชัยกับคุณแอนอรดีคือได้รับรางวัลทั้งคู่เลยโอ้
ค่ะ ค่ะแล้วก็รางวัลของจังหวัดมหาสารคามก็เป็นรางวัลของบอยอีกรางวัลหนึ่งก็วันนี้ก็เป็นข่าวดีของบ้าน
ครับผม
AB เนาะที่ได้รับข่าวสารดีๆจากคู่นี้เนื่องด้วยจากกิจกรรมที่ทั้งคู่ทำในแต่ละครั้งแต่ละวันส่งผลให้
ครับ อืม ครับ
รางวัลนี้ก็สมควรอย่างยิ่งที่จะได้รับค่ะ
ครับผมยังไงเราก็ขอแสดงความยินดีกับคุณแอนอรดีและก็คุณบอยศิริชัยด้วยนะครับ
ความยินดี ค่ะคู่สร้างคู่สมของจริง
ใช่ครับผม
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะเราสองคนก็มาส่งข่าวดีๆค่ะพี่น้องแล้วก็เป็นอยากให้พ่อแม่พี่น้องค่ะติดตามให้กำลังใจ
ครับ
AB ไปตลอดบอสบอยบอกว่าปีที่8นี้ปล่อยของมาเยอะมากรอติดตามืได้เลยสำหรับใจเกินร้อยปีที่8ม่วนไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ
ครับผม อ ม ครับผมวันนี้นะครับผมส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเรา2คนด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะเพราะว่าแฟนคลับบ้านฮัก
ค่ะ ค่ะ
AB น่ารักมากๆครับผมสำหรับวันนี้เรา2คนก็จะขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
มากมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ